สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่ต้อนรับกันเป็นอย่างดี และสำหรับส่วนในคลิปนี้จะเป็นส่วนของเดือนสิงหาคมปี 2564 แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกันย์ครับ ทีนี้สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาของตัวฉันเองนั้นอยู่ราศีใด ก็ขอให้ทุกๆท่านเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก็ได้ พิมพ์คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ และท่านก็เลือกมาสักหนึ่งเว็บนะครับ ก็ขอให้กรอกรายละเอียดในนั้นให้เรียบร้อยกด Enter ไปปุ๊บ ในนั้นจะมีบอกเองว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีใด ก็เอาตรงนั้นมาเทียบคำพยากรณ์ดูครับ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยนะครับ สำหรับลัคนาราศีกันในเดือนนี้นั้น ดวงชะตาของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวประจำตัวดาวพุธเป็นดาวตนุ จะเดินเข้าสู่ภพที่เรียกว่าวินาศร่วมกับดาวพระอังคารครับ เป็นช่วงที่ท่านนั้นต้องระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือบางทีมักถูกเอาเปรียบ เป็นช่วงชีวิตที่เหมาะแก่การอยู่เรียบๆไม่โดดเด่นจนเกินไป เพราะวินาศแปลว่าความเรียบง่าย หรือเรียกได้ว่าสันโดษได้ด้วยครับ และแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ หากท่านทำตัวเด่น บางทีจะเป็นภัย ก็ขอให้อยู่แบบเรียบๆเป็นดีที่สุด โดยรวมแล้วดวงชะตาของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรก แม้ว่าจะทายมาแบบนี้นะครับ แต่คงไม่เป็นไร เพราะว่าเรื่องร้ายๆอะไรๆก็ตาม หากเกิดขึ้นกับท่าน ท่านก็ยังเอาตัวรอดได้ครับ เพราะว่าคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในดวงชะตายังมี ทีนี้พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ดาวประจำตัวตนุจะจรได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตร เกษตรเป็นดาวดีความมั่นคงสมบูรณ์ครับ เมื่อเป็นดาวประจำตัวจึงทำให้ชื่อเสียงเครดิตท่านนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชีวิตมักมีคนนับหน้าถือตา และชีวิตก็มักจะมีความมั่นคงมากขึ้น ชีวิตก็จะมีความราบรื่นมากขึ้นด้วยด้วยความที่ตนเองเป็นสิทธิ์ขาดนะครับ เป็นเกษตรเต็มตัวในเรือนของตนเองครับ สำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของลัคนาราศีกันนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงิน จะจรเล็งดาวพฤหัสบดีครับ ในมุมนี้ถือว่าดีครับ ส่งผลทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรก การเงินของลัคนาราศีกันยังสามารถดำเนินไปได้ มักมีโชคทางด้านการเงินแบบฟุกๆได้ด้วย แต่ดาวศุกร์เดินเป็นวินาศแบบนี้ก็ภาระรายจ่ายก็ถือว่ามีมากเช่นกัน บางท่านก็เสียเงินอย่างกระทันหันมีรายจ่ายอย่างไม่คาดคิด แต่คงไม่เป็นไรครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวพระศุกร์การเงินจรกุมลัคนา ก็หมายถึงว่าลัคนาราศีกันในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ตัวท่านเองยังมีเงินเข้ามาครับ แต่เงินที่ได้อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่อย่างน้อยท่านก็ยังไม่ขาดเงินครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีกันนั้น ดวงชะตาเรื่องการงานในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพุธเป็นดาวการงานจรเป็นวินาศร่วมกับดาวพระอังคาร จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกการงานก็ ลัคนาราศีกันก็มีอุปสรรคเสมอครับทำอะไรต้องระวังขัดแย้งกับคนร่วมงานขัดแย้งกับคนรอบข้างบางทีสิ่งที่ตั้งใจหวังไว้อาจจะไม่เป็นอย่างใจหวังระวังเจอจุดเปลี่ยนในด้านการงานมักเจองานที่เหนื่อยในระยะนี้ก็ขอให้ลัคนาราศีกันนั้นอดทนแล้วก็ทำไปก่อนครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวพระพุธเป็นดาวการงานจะจรเป็นเกษตรกุมลัคนาครับหมายถึงว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังการงานก็จะมีความราบรื่นมากขึ้นดำเนินการอะไรลัคนาราศีกันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับแต่ต้องระวังการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างเอาไว้บ้างบางทีผู้ใหญ่ให้โทษได้บางทีมักเป็นอริกับผู้ใหญ่ได้ครับก็ทำงานอะไรก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวไว้ให้ดีก่อนเป็นดีที่สุดครับ สำหรับท่านที่ค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้นลัคนาราศีกันนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ไม่แนะนำให้ขยายงานมากจนเกินไปจะลงของหรือสต็อกสินค้าก็เอาแค่พอเหมาะพอควรแต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วก็พอที่จะขยายงานได้นิดหน่อยครับและโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าอย่างน้อยลัคนาราศีกันการค้าก็ยังพอดำเนินไปได้ครับ ในเรื่องความรักของตัวท่านเองนั้นสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวพระอังคารนั้นจะเดินร่วมกับดาวพุธดาวอังคารจรเล็งดาวพฤหัสบดีครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกความรักของตัวท่านเองนั้นต้องระวังท่านมักขัดแย้งกับคู่ครองได้ง่ายเพราะอารมณ์ท่านก็มักจะร้อนแล้วก็หงุดหงิดได้เช่นกันมักไม่ลงรอยกับคนรักเป็นเรื่องธรรมดาหรือเป็นช่วงที่คู่ครองนั้นมักเหน็ดเหนื่อยในชีวิตคู่ครองเจออุปสรรคปัญหาเข้ามาก็ขอให้ท่านมีสติในการที่จะดำเนินเกี่ยวกับชีวิตคู่ให้ดีๆครับแต่ผมเชื่อว่าคงไม่น่าจะเป็นไร พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วพฤหัสบดีจรเป็นอริกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวครับจึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นความสัมพันธ์ในด้านความรักก็อาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรครับบางทีคู่ครองก็มักชวนทะเลาะกันได้ง่ายก็ขอให้ท่านมีสติเอาไว้ให้ดีครับและสงบใจเอาไว้ให้มากสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น โดยรวมแล้วลัคนาราศีกันดาวพฤหัสบดีจะจรเข้าสู่ภพปัตตานิของดาวพุธก็จะเป็นในส่วนของในช่วงครึ่งเดือนแรกฉะนั้นโชคทางด้านความรักหากท่านจะเข้าหาใครสักคนหนึ่งจะรักใครชอบใครจีบใครสักคนหนึ่งในระยะนี้ก็ขอให้ท่านเข้าหาในช่วงครึ่งเดือนแรกครับและคนที่ต้องโฉลกกับลัคนาราศีกันในระยะนี้ก็จะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือคนคุ้นเคยนั่นเองครับ สำหรับลัคนาราศีกันนั้นคงมีเพียงเท่านี้